อ่าวันนี้อยู่ในสกูลวิธีการพับริ้วธงชาตินะครับ
หรือธงชาติ
โดยวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิของเราจ่าสิบเอกนาวินชัยนา อ่าขั้นต้นก็คือให้ลวดอยู่ข้างหน้าเนาะพี่นาวินเนาะ
ใช่ใช่
ธงสำหรับธงชาตินะครับสำหรับธงชาติปลายลวดชี้ไปทางฝั่งซ้ายมือของเรา
ใช่
แล้วก็อยู่ด้านหน้า
ใช่จะจะอยู่ อยู่ด้านด้านในของธง ก็คือ
อ่าอยู่ด้านหน้าธงชาติเนาะ
ใช่
อ่า
แล้วก็พับคืนเอาตรงนี้ไปก่อน
ลวดอยู่นะ แล้วก็พับธงจากด้านหลังมาด้านหน้า
ใช่
พับจากด้านหลังมาด้านหน้า
ถ้าถ้าเรามีเข็มขัดก็เก็บตรงนี้
อ่าเวลาเราเก็บเก็บด้านหลัง
ครับ
เวลาเราเก็บด้านหลังเก็บ
เก็บด้านหลังก็คือ ครับ พับมาก็มันจะมี ตัวนี้อยู่ก็เสียบ ไม่ได้ปัญหา
อืม
ลักษณะลักษณะอ่าตั้งตั้งลวดก็คือไม่ให้มันเป็นไม่ไม่ให้มันเป็น
ให้มันโค้งลง
ใช่ไม่ให้ไม่ให้มันเป็นมันเป็นหยัก
ไหม อ่าแล้วหัวทรงหัวธง
ไม่สวย หัวตรงก็คือ
ปมเชือกเราต้องหันมาข้างหน้าใช่ไหมปมเชือก
ใช่ใช่ใช่
ปมเชือกด้านบนหันมาข้างหน้า
ตะขอเกาะ
ตะขอเกาะอ่าตะขอเกาะหันมาด้านหน้าเนาะ
ใช่ให้อยู่ด้านหน้า ครับ
แค่เนี้ย
ใช่ครับนะก็ไม่มีอะไรมาก
นี่แล้วทีนี้ถ้าพอสามอันปุ๊บมันก็จะเป็นลายเดียวกันเนาะ
ใช่ ใช่ถ้าสามอันปุ๊บเราก็จะแบ่งลักษณะการแบ่งก็คือ ดูดูตัวเนี้ย มันจะทับกันอยู่ ตัวนี้ตัวแรกตัวที่สองก็คือจะมาทับ ต่อตรงนี้
อ่าฮะ
นะครับ
อันนี้คือธงชาติเอาพี่นาวินเอาออกก่อนเดี๋ยวให้พี่หนาเอาสมมติว่าสมมติว่าธงมันแตกลมพัดธงแตกแล้วอ่า
อ้าวอาจารย์ที่ไหนลองทำ อืม
พี่นะ ลองดูครับ มันจะเป็น
ดึงให้มันให้มันสุดเลยบ่พี่สุดแล้วจังขับมาจังซี่
แมน แมนครับ
เราจังเอาอันเข็มหมุนมาเหน็บข้างหลัง
แมน
ทับไว้เลย
แมนครับ
มันต้องดึงตัวนี้ให้มันสุดมันบ่
แมน
อ่า
ลักษณะมันจะไม่สวยก็คือตรงตรงนี้มันมันถ้ามัน
เข้าใจ อืม
มันแหงนหน่อยมันก็จะ
อืมอืม
หมายหมายความว่าดัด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 โค้งลงใช่ไหมพี่
มันจะ แมน ใช่ดัดหัวลงหน่อยหนึ่งมันก็จะ
ดัดหัวมันลงเนาะ
กลับแล้วจะมากลับตรงนี้
แมนปั๊บเลย ถ้าอยู่ในที่ไม่มีลมพัด
อ่าฮะ
มันก็จะอยู่ได้นาน
อืม
ถ้าอยู่กลางแจ้งมันก็ลมพัดมันสิ จากไม้กับข้าวเดียวแหละ
อืม
โอเค
นะครับ
เราก็กรณีแบบนี้เด้
ก็จะเหลือ
ธงชาติอยู่ฝั่งนี้ธงของร่มสัญลักษณ์ก็พับคือกันมันว่าเฮ็ดคือกัน
แมน ครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
อ่าจะจะเหมือน
คือกัน อืม
แต่แต่อ่าธงตราสัญลักษณ์คือมันจะอยู่คนละฝั่งไง
ดู เอาใหม่ทีนี้
อืม
อันนี้คือธงชาติจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของโต๊ะหมู่บูชาทีนี้พอสมมติว่านี่คือธงสัญลักษณ์อะ
อืม
สมมติว่านี่คือธงสัญลักษณ์มาปลาย
ธงสัญลักษณ์
ธงชาติเนี่ยปลายธงตอนนี้มันจะไปฝั่งซ้าย
ใช่ถ้าถ้าธงสัญลักษณ์มันจะกลับข้างกัน
เดี๋ยวเอาฝั่งด้านนี้เออกลับข้างด้าน
พอธงสัญลักษณ์มันจะไปฝั่งขวา
ก็ทำเหมือนกัน
ใช่
ก็ทำเหมือนกันพับมาดึงให้มันตึงเสร็จ
ทำเหมือน
แมน
ก็พับแล้วก็เอานี้
ครับเพราะว่ามันจะมีสทสกวมกก็แล้วแต่
อืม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 
อ่า
มันมันจะมันจะไม่ไม่ได้พับเต็มอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นธงสัญตราสัญลักษณ์มันเพราะว่ามันจะเป็น
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มีอยู่มีอยู่
เป็น มันจะเป็นข้อความเนาะ
มันจะเป็นตัวหนังสือ มันก็จะดึงคืนมาหน่อยนึง
อ้าวเหรอพี่
แล้วว่า อันที่สิฮอดนี่คือไม่ใหญ่นี่สิงหานี่
นี่แหละนี่แหละ
นี่ครับใช่ละของไม่ใหญ่นี่เอา
อ่าอ่าอ่า
แมน
เอาของไม่ใหญ่ใส่ที่
แมน
โอเคเอาลองเลยสาธิตเลยครับจะได้เห็นภาพ
ครับ
ว่าสัญลักษณ์มันจะต้องไปอีรอบไหนถ้าธงชาติถ้าธงชาตินี่คือพับจาก ซ้าย
ใช่ถ้าตรง
จากหลังมาหน้าเนาะจากหลังมาหน้า
เอาอย่างนี้มีธงชาติเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าไง
อ่า หลังมา
อืม
หน้าก็พับคืน
หน้าอ่า จากหลังมาหน้า
กลับข้างกัน
อืม
ถ้าเป็นธงตาสัญลักษณ์มันก็จะเป็น อย่างก็คือกลับข้างกัน จะอยู่ด้านใน
ลวดก็อยู่ด้านหน้าเอ๋
ครับ เข้าใจ
เอ่อธงชาติธงชาติธงอยู่ด้านหลังลวดอยู่ด้านหน้า
ครับ
ธงสัญลักษณ์ธงอยู่ด้านหลัง
ธงอยู่ด้านหลังลวดอยู่ด้านหน้า
ลวดอยู่ด้านหน้า
เพราะเพราะเราจะต้องพับย้อน
อืมอืมอืม
แมนบ่
แมน
เอาเอาเดี๋ยวลวดอยู่ด้านไหนกันแน่ลวดอยู่หลังหรือลวดอยู่หน้า
อยู่ด้านหลังอาจารย์ว่าด้านหลัง
ลวดอยู่หลังเนาะ
แมน
เอาใหม่ถ้าหากเป็นธงสัญลักษณ์ลวดอยู่หลังธงอยู่หน้าอ่า
ลวดอยู่หลัง ลวดอยู่หลังด้านหลังเออ
ลวดอยู่หลังธงอยู่หน้า
นี่มันจะอยู่ลักษณะนี้เพราะว่าเรา จะพับ ปล่อยไปเต็มไม่ได้ถ้าถ้าไปเต็มก็คือ ตัวนี้มันจะ ไม่เห็นไม่เห็นตัวหนังสือ
เออมันจะไม่เห็นตัวอักษรมันจะไม่เห็นสัญลักษณ์เนาะ
ก็ต้องพับ ดูเอาว่า เราจะให้สก สวยขนาดไหน ครับพับขึ้นไปลักษณะ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้เราจะต้องมา
โชว์โชว์ตา
แมน
ธงชาติไม่ได้โชว์อะไรให้มันตึงก็พอ
ตรงแมน
อ่า
ไอตัวนี้เรา โชว์หน่อยนึงโชว์ตรงนี้แล้วก็พับคืน พับพับไปนี่แล้วก็เป็นตัดตามแกน ก็อย่างประมาณนี้
อ้าวทีนี้รื้อสัญลักษณ์ออกแล้วให้จ่าบอมลองสาธิตเอาจ่าบอมลองจัดธงสัญลักษณ์ดูครับ
ทั้งสองอัน
วันใดวันหนึ่งเอาไม่มีใครอยู่อยู่แต่จ่าบอมคนเดียวจ่าบอมมาจัดธงเนี่ยหน้าห้องดอกคูณหน่อยอย่างเงี้ย
ยอดลาครับ
เรียก
เรียกมาอีกแล้วอยู่ไหนเรียกมาสอีกเลย
ครับ
เออเอาอันนี้
ถ้าธงถ้าธงธงตาสัญลักษณ์ ลวดจะอยู่ด้านหลังของตา
ธงสัญลักษณ์ลวดอยู่หลังธงอยู่หน้า
นะครับนั่นแหละประมาณนี้เอออาจารย์บอก
ธงชาติ
อาจารย์บอกเอาเออ
ลวดอยู่หน้าธงอยู่หลัง
ครับ
สำหรับธงสัญลักษณ์ต้องพยายาม present สัญลักษณ์ของธงด้วยว่า
ใช่ ใช่ให้ให้ให้เห็น
ธงสก ธงวปร ธงสทอะไรเงี้ยนะ เราจะเน้นโชว์สัญลักษณ์
เนี่ย
อ๋อริ้วธงริ้วธง
ตัวตัวแรกเราจะเอาเราจะให้เห็น
อ่าเวลาเราทับกันละพี่ธงสามอันเนี่ยเอาเอา นับจากเอา
ในออกนอก
ในออกนอกใช่ไหมทั้งสองฝั่งเนาะ
ครับ ครับ
ธงชาติก็ ในออกนอก
ครับทับในออกไปนอก
อ๋อทับในออกไปนอกโอเคครับทับในออกไปนอก เวลามีวิทยากรมันเหมือนงานนะเวลาจัดในวินจัดนะวันนั้นไปจัดเองอยู่ประมาณเกือบสามสิบนาทีก็แค่ธงนี่แหละ ป่านนั้นก็ยังไม่สวยเลยนะ
จะพอเอาเอาพับอย่างนี้นะ ดูให้สวย ดูดูยังไงไม่ไม่ให้ไม่ให้เอา เอาเป็นว่าเอาตัวตัวตัวที่พับเนี่ยมันไม่ให้โผล่ให้เห็น
ตัวที่พับตัวที่พับด้านหลังไม่ให้โผล่เลยพี่
แม่ไม่โผล่ให้เห็น เพราะมันจะมามันจะมาทับกับตัวนี้ ทับกับตัวในตัวนอก มาทับตัวนี้หน่อยนึงแล้วมาทับตัวนี้ ข้างในนั่นแหละ นี่คือวิธีการที่ถูกต้อง
โอเคทีนี้
เพราะว่ามันจะทับกันออกมาสาม
ก็ทับอ่า
ในทับนอกออกมา
เอา ในทับนอกแสดงว่า ตัวนอกนี่คือจะอยู่เดี๋ยวก่อนนะเสาแรกเสาแรก เสาแรกอยู่ด้านหลังหรืออยู่ด้านหน้าครับพี่เสามัน
เสา
อ่าหนังหน้า
เสาแรกด้านหน้า
เสาแรกอยู่ด้านหน้าเสาที่สองที่มาซ้อนเนี่ยมันจะเป็นมันจะกลายเป็นเสาที่อยู่ด้านหลังใช่ไหม
ครับ ไล่ไล่ทับออกมา
อ่าอันนั้นคือธง
ตัวในไม่ทับออกไปไหมอาจารย์
ตัวในตัวในอะไร
ตัวในทับทับทับตัวตัวสุดท้ายด้านนอกก็คืออยู่อยู่ในสุด
ตัวข้างนอกตัวสะเอาขวามือสุดเอาธงสัญลักษณ์ขวามือสุดนี่อยู่หลังสุดเนาะ
ประมาณนั้นแหละใช่ไหม เพราะว่าเราเราจะเก็บภายภายหลังมันมันมันขัดกัน
อ่าฮะจะ
เราก็เบิ้งแหละเร่งแหละนะ พอตั้งเสร็จไอ้ สิ่งที่เราจะต้องจดจำก็คือ ขอกรนี่จะต้องหันหน้าออกตลอด
อ่าฮะ
หันหน้า
ตะขอตะขอตะขอเกี่ยวปมเชือกอยู่หันหน้าหันหน้าออกเนาะ
หันหน้าออกครับ
อ่าฮะ
จะได้ไม่ตกข่าว
อืมอืมอืม
ไม่เห็นองค์มทบจัดถูกต้อง
มีสัญลักษณ์
อันนี้อันนี้นั่นแหละธงสัญลักษณ์จะต้องอยู่ด้านใน
อ่าพอธงสัญลักษณ์ธงอยู่หน้าลวดอยู่หลังเนาะ
อ่า ใช่
ธงอยู่หน้าลวดอยู่หลังพับจาก
อยู่หลังเพราะว่าเราจะต้องพับคืน
พับจากขวาไปซ้าย
แน่
ขวาไปซ้ายให้เห็นสัญลักษณ์
แน่
อ่าประจำธง
ก็จะประมาณนี้แหละจะบอม ถึงจะโผล่มากก็ไม่มากเพราะว่าเราเราตัวนี้เราจะล็อกอยู่แล้ว
อ่า
นี่มันตึงทั้งสองข้าง
แมน
ถ้าเราล็อก
เพราะ
สองข้างตึงข้างหน้าข้างเดียว
ตัวล็อกก็คือใช้เข็มกัดใช่ไหมพี่นาวินล็อก
ครับเข็มขัด
เข็มกัดหรือว่ากาวสองหน้ากาวสองหน้ามันล็อกอยู่ไหมเนี่ย
เกาเกาสองหน้ามันมันจะอยู่ไหมล่ะ
อืม
ที่ที่สุดก็คือ
เป็นก็
เข็มหมดเลยเนาะ
เข็มหมดเนาะ
แมนเป็นฝัง
เป็นหมดเป็นก็
อ่ะเข็มหมดกัดไว้ไม่ให้มันดิ้นได้มาก
แมน สำคัญสามตัวเนี่ยมันถามว่าจัดมันครับตรงสวยๆมันมันทับกันพอดีนะ
อ่านี่คือเสาต้นแรกเนาะถามว่าเสาต้นที่สองมันมันจะมันจะมาตั้งข้างหน้าหรือมันจะมาอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังครับอาจารย์
เอาตัวที่สองมาซ้อนข้างหลัง
ครับซ้อนซ้อนซ้อนไปเรื่อย
ตัวที่สามตัวที่สามก็มาซ้อนข้างหลังอีกเนาะ
ครับ
ธงชาติก็เหมือนกัน
ครับ
ซ้อนหลังโอเค
ครับ
เสาตัวที่สองเสาตัวที่สามเอามาซ้อนด้านหลังของเสาตัวแรกนะครับเพื่อที่จะให้เกิดลายที่สวยงาม
ครับ ก็มันมันมีไอ้ไอ้ ตัวนี้มันอยู่แล้วก็หาเอาจุดที่มันเข้ากันให้ดู
อือฮึ
สาธิตเวลาล่มพัด
อ้าว โอเค ขอบคุณมากเลยครับพี่นาวิน ง่ายนะเวลาพี่มาทำอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาจัดจริงแม้กระทั่งผมไปจัดเอง บอกตามตรงเสาสามต้นนี่คุมอยู่เกือบ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เทเออ
เดี๋ยวก็จะไล่ถามอีก
ชั่วโมงนะ
ถามว่าใจ
เนี่ยเดือนสิงหาได้ทำแน่นอน
อันที่สามสามมิถุนายนนี้ก็เอาอีกแล้วพี่นะวันเกิดพระราชินีรอรอสิบนะ
ครับบอกว่าสาม
รอ
ที่ที่จะต้องให้มา
มิถุนา
train เพราะว่านี่สามสิงหาสามมิถุนาเนี่ยวันเกิดพระราชินีรอสิบเราต้องไปจัดที่สโมสรละ
นี่มันถ้าถ้าเฮาเฮ็ดสองสองงานมันสิบ่ง่ายแล้วนะ
อืม
นี่ไง
อืม
ถ้าถ้าธงสัญลักษณ์มันจะอยู่ด้านนอก
ครับ อืมอืม
ถ้าธง
ชาติมันจะมันจะหันมาอยู่ด้านใน
ชาติ ไอ้ตัวนี้จะต้องมาอยู่ด้านในเพราะว่าเราจะต้องพับทีหลัง
เออ
อ่าฮะ
อืม
ลักษณะการจำ
อืม
โอเค
โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่นาวินขอบคุณมากเลยครับ
อาจารย์ ครับอาจารย์